สวัสดีครับผมจำเริญสละชีพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี วันนี้จะมาขอเอ่อชี้แจงแล้วก็ ทำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบเกี่ยวกับลิงนะครับณเวลาเนี้ยลิงทั้งหมดเนี่ยนะเราจับสะสมแล้วเนี่ยนะ ถ้ารวมวันนี้ด้วยผมว่าน่าจะใกล้พันแล้ว เฉพาะตัดยอดเมื่อวานนี้ก็คือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าตัว แต่วันนี้ กรงพักเนี่ยที่สวนลิงเนี่ยมันเต็ม เราก็เลยชะลอการจับก่อนแต่ตอนเนี้ย การตอนการทำหมันตั้งแต่เมื่อคืนยันดึกแล้วเนี่ย แล้ววันนี้ผมเริ่มไปปล่อยเมื่อตอนสักบ่ายโมงเนี่ยบ่ายๆนะปล่อยลิงเข้ากรงแล้วนะก็เลยต้องนำกรงมีที่พักลิงแล้วก็เลยตอนนี้ก็เร่งออกดำเนินการจับอยู่ คาดว่าที่เราเตรียมเป้าไว้ประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ตัวเนี่ยนะตอนนี้แค่วันที่สามเท่านั้นเองนะก็แปดร้อยละวันนี้ยังยังยังไม่ดีก็ ผมว่าพรุ่งนี้จะได้เข้าหลักพันและหลักพันก็จะจบ แต่มันมีปัญหาอยู่นิดเดียวก็คือเรื่อง เอ่อตอนนี้มีผู้ร้องเรียนเข้ามาหาผมเนี่ยหลายคนนะครับเช่นบุคคลที่เป็นประชาอยู่แถวมาลัยลาม่า ก็แจ้งว่าขอความอนุเคราะห์นายกทีขอ ขอกรมอุทยานทีช่วยไปจับลิงตรงมาลัยลาม่าทีเพราะเยอะมากรู้ครับผมรู้ครับว่าเยอะมาก แล้วก็บอกเข้าบ้านตอนนี้ขี่รถกลางค่ำกลางคืนเข้าไปไม่ได้เลยนะจะทำร้ายอย่างเดียว ผมก็บอกเดี๋ยวผมขอจับชุดนี้ก่อนไล่เป็นฝูงเป็นฝูงไปถ้าเราไปจับข้ามฝูงปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ณเวลานี้ปัญหาอย่างเดียวคือกรงที่เราจะรับมารับลิงเข้ามาอยู่เนี่ย มันจะดำเนินการไม่เพียงพอ สามกรงนี้ได้พันตัวผมว่าอย่างช้าก็น่าจะพรุ่งนี้น่าจะครบแหละนะพันตัวแต่ถามว่าจุดใหญ่ๆตอนนี้มาลายลาม่า นะ แล้วก็ที่มาใหญ่ตอนนี้ที่ทำสื่อร้องเรียนมาคือที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ลิงฝูงจากศาลพระการกับปางสามยอดซึ่งเป็นฝูงใหญ่สองฝูงเนี่ยตอนนี้บุกขยายเขตขอบเขตเข้าไปในโรงเรียนพิบูล โรงอาหารโรงเรียนพิบูลมีแต่ขี้ลิงเยี่ยวลิงแล้วก็เด็กกินอาหารไม่ได้ฝูงลิงใหญ่มาก ก็ทำหนังสือมามาร้องเรียนเทศบาลว่าช่วยกรุณาไปจับทีตรงนี้เขาเห็นจับลิงได้เยอะแล้ว แต่ณเวลานี้ผมก็พยายามจะปรึกษาหารือกับท่านสส แล้วก็ท่านผู้ว่าการจังหวัด ว่าเราจะทำยังไงในเมื่อวันนี้พรุ่งนี้ลิงได้ที่เราตั้งไปลิงได้แล้ว แต่ลิงสองจุดใหญ่ๆสามจุดเนี่ย ปางสามยอดเยอะมาก ถามว่าเราจะจับไหมจับแล้วจะเก็บไว้บางส่วนเท่านั้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ แต่ถามว่าณเวลานี้เราไม่เอาออกหมดแล้วแต่ตอนนี้มันล้นหลามเหลือเกินเพราะฉะนั้นฝูงนี้เป็นฝูงใหญ่เราต้องหาลิงกงกงใหญ่ขึ้นเพื่อจะเอาฝูงลิงเนี้ยเข้าไป ตอนนี้กรงเราไม่มีพอนี่คือปัญหาที่ตะกี้ผมเพิ่งออกไปตะกี้นะครับผมไปขอสำรวจในสวนสัตว์ว่าเราจะเอาไปฝากเขาได้ยังไงผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยฝากยากเพราะกรงเขาไม่แข็งแรง เขาเป็นตะข่ายบางๆลิงกระชากทีเดียวก็ออกหมดแล้วนะไม่สามารถดำเนินการได้ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องรายงานท่านผู้ว่าการจังหวัดไปว่าจะทำยังไงต่อนะว่าถ้าเราจะจับลิงมาลายลาม่ากับลิงในโรงเรียนบูลเนี่ยสักห้าหกร้อยเจ็ดแต่ผมว่าถ้าจับจริงๆเป็นปางด้วยอะไรเนี่ยแล้วให้ส่วนเหลือส่วนหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นพันเหมือนกันมันเยอะจัดนะฮะแต่ถามว่าณเวลาเนี้ย จับแล้วมันสถานที่เราไม่มีที่จะให้เขาอยู่นะฮะ แล้วก็ ปางสามยอดเนี่ย เยอะ นะเยอะจริงๆแล้วก็ตอนนี้ ผมได้ไปตะเวนหาพื้นที่แล้ว ถามว่าได้พื้นที่แล้วงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยมันก็ไม่ได้ปัจจุบันทันด่วนหรอกนะมันก็เลยดำเนินการต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรึกษาเลยทางกรมอุทยานทางผู้ว่าการจังหวัดทางสสนะว่าเราจะดำเนินงานไงต่อวันนี้พรุ่งนี้ลิงจะครบตามจำนวนแล้ว และจุดใหญ่ๆที่ประชาชนร้องเรียนมาใหญ่จริงๆครับโกสานี่ก็หลายร้อยตัวนะกัดกันเองอะไรกันเองเยอะ แล้วก็ตามตึกซอกตึกต่างๆนะก็ยังมีลิงอยู่ นะตามโรงแรมเอเชียเนี่ยก็มีเจ้าของตึกด้านตลาดสดเทศบาลบอกมีประมาณสามสิบตัวกลุ่มนั้นให้ไปช่วยจับทีก็เข้ามาร้องเรียน ผมก็ยังยัง ยังเป็นห่วงเรื่องกรงนี่แหละยังอื่นไม่ไม่เป็นห่วงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงผมจะรายงานหรือประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรับทราบ และเรื่องเรื่องสุดท้ายผมก็ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่า เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ เรามีการกงชุดแรก ที่มีอยู่สองร้อยกว่าตัว ชุดสองชุดสามเนี่ยเป็นคนละกรงกันก็เป็นการเช็คกรง เช็คกรงคำว่าเช็คกรงเนี่ยก็เหมือนกรงแรกอะเช็คกรงเช็คลิงอยู่ปล่อยลิงเข้าไปกรงละสามสิบตัวสามเพราะว่าคำว่าเช็คเนี่ยเช็คกรงเนี่ย มีสองวิธีนะครับคือคนเช็คก็คือเจ้าที่คือพวกผมเนี่ยไปเช็ค และคนตัวเช็คอีกตัวที่ดีก็คือตัวลิงนะครับเอาเข้าไปสามสิบตัวกรงให้ลิงเนี่ยลิงเขาจะเป็นเช็คดีกว่าเราอีกเขาไปเช็คตามมุมตามอะไรที่เขาจะออกได้ แล้วกรงที่เป็นรอยถ้ามีรอยนิดเดียวมันดึงออกได้เลยอันเนี้ยแต่เราก็จะสอดส่องมีดูให้คนไปตรวจดูถ้าเขาไปดึงตรงไหนหรืออะไรตรงไหนปุ๊บเนี่ยเราจะขึ้นไปตรวจสอบทันทีเขาเรียกว่ามีสองวิธีเช็คคือคนเช็คกับลิงเช็คนะฮะแต่ลิงนี่เขาจะเช็คละเอียดเพราะเขาหาทางออก แล้วทีเนี้ยถามว่า รุ่นแรกๆเราเช็คแล้วเนี่ย กรงก็ไม่สามารถออกได้สองกรงนะกรงละสามสิบตัวเนี่ยตอนนี้เราก็เติมไปอีกหน่อยหนึ่งเราพยายามเติมกรงละหน่อยกรงละหน่อยกรงละหน่อยเพื่อเช็คกรงตลอดเวลาเราเช็คลิงเช็ค นะถ้าลิงออกได้ตรงไหนเราจะรู้ทันทีมันก็เป็นผลดีกับเราว่าลิงจะไปไหนไม่ได้แต่ณเวลานี้เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะฮะก็มีลิงหลุดไปห้าหกตัวแต่ที่ออกไปจริงๆเป็นลูกลิงทั้งนั้น ผมก็อยู่ยันค่ำแล้วเนี่ยก็ให้รถดับเพลิงฉายไฟเอาช่างขึ้นไปตรวจดูทั้งหมดว่าลิงออกไปไหนหกเจ็ดตัวแต่เป็นลูกลิงนะลิงตัวน้อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็ไปตรวจสอบปุ๊บก็มีตามหัวเสา ซึ่งมีรูเล็กนิดเดียวลิงนี่แปลกนะถ้าหัวโผล่ไปได้ในตัวเขาออกไปได้เลย ก็ไหลไปห้าหกตัวหกเจ็ดตัวประมาณนี้ตอนนี้เมื่อคืนนี้เราก็ดักจับไปได้สองตัวเมื่อเช้านี้ทางกรมอุทยานเขาก็มาจับเอากรงล่อเพราะเขาไม่ได้ไปไหนนะลิงหลุดมาเนี่ยห้าหกตัวหกเจ็ดตัวเจ็ดแปดตัวอะไรกันแล้วแต่เนี่ยไม่ไปไหนแล้วครับแล้วพยายามจะหาทางเข้ากรงด้วยเพราะอะไรเพราะว่าผมเนี่ยต้องเอาอาหารประชาชนเอาอาหารไปให้ลิงในกรงและสาดไปให้ลิงที่ออกไปเนี่ยเขาหา ช่องออกไปแล้วเขาหาช่องเข้าไม่เจอ เขาก็จะอยู่ขอบกรงเนี่ยเราเนี่ยก็เลยเอากรงล่อสายอาหารข้าวโพดไปเขาก็เข้ามาเราก็จับได้แต่เป็นลูกกรงทางนั้นลูกลิงทางนั้นนะฮะเลยแจ้งให้ทราบแต่เราก็ให้คนเนี่ยเดินหน้ากระดานบนบนหลังคาเลยว่าเขาออกไปตรงไหนณเวลานี้ก็มีประมาณห้าหกจุดที่เป็นจุดเล็กๆแต่ออกได้เฉพาะลูกลิงเท่านั้นก็แจ้งให้ประชาชนรับทราบนะบางทีโลกโซเชียลนี่ก็ลงไปว่าลิงหลุดออกมาลิงไอ้หน่วยนี่ไม่ใช่ครับคือคนที่จะตรวจสอบเช็คกรงลิงมีสองสองประเภทคือคนกับลิงลิงไม่เช็คดีที่สุดเพราะเขาหาทางออก แล้วก็เขาออกได้เขาออกได้เฉพาะลูกลิงครับ ท่านเข้าใจนะถ้าลูกลิงออกได้กับลิงตัวใหญ่มันไม่ใช่นะครับถ้าลิงตัวใหญ่ออกได้ไปหมดแล้ว นะนี่มันลิงตัวใหญ่ไม่มีมีแต่ลิงตัวเล็กออกไปหกเจ็ดตัวก็แล้วก็ไม่ได้จับยากกินอะไรแค่เอากรงเล็กไปวางเอาอาหารไปใส่ก็เข้าหมดแล้วนะ แล้วผมก็ไม่อยากจะถ้าจริงๆแล้วไม่อยากจะให้ไปใช้ปืนยิงยาสลบเพราะลิงที่ออกไปนะตัวเล็กๆทั้งนั้นถ้ายิงแล้วผมกลัวมันทะลุไปเดี๋ยวลิงจะบาดเจ็บผมก็พยายามใช้กรงใช้อะไรคุยประสานกับกรมอุทยานก็จับเมื่อคืนผมก็อยู่ยันดึกก็จับได้สองสามตัวประชากรมไปถึงปุ๊บกรมอุทยานจับแล้ว ตอนนี้ยังไม่เห็นมีแล้วก็ก็จับไปแต่จะเล็ดลอดไปตรงไหนหรือเปล่าที่ผมยังไม่ทราบแต่ว่าณเวลาเนี้ยลิงที่ออกไปอยู่ขอบกรงใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจับได้หมดแล้ว แต่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนหรือจะเล็ดลอดเนี่ยผมไม่รู้ยังไม่ทราบแต่รูปการแล้วน่าจะไม่มีแล้วเพราะลิงที่ออกไปที่กี่ครั้งเนี่ยที่สามารถหลุดออกไปลูกลิงนะ ก็จะอยู่แถวนั้นแหละแล้ว จับแป๊บเดียวเอากรงเล็กไปวางเอาข้าวโพดไปใส่ก็เข้าแล้วนะเพราะเขาหิว นะฮะแล้วบางตัวเนี่ยออกไปแล้วก็อยู่ตามขอบกรงเนี่ยพอเราเราให้อาหารปุ๊บเนี่ยเขาหัวถูกรงใหญ่เลยเพื่อจะเอาเข้าเข้าไปในกรง นะฮะก็เลยแจ้งให้พวกเรารับทราบนะครับว่า มีข่าวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายทางเทศบาลจะไม่มีการปกปิดข้อมูลจะชี้แจงให้ประชาชนรับทราบ ว่าการเช็คกรง มีสองอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือคนเช็คกับลิงเช็ค เราจะพยายามค่อยๆเอาทยอยลิงเข้าไปวันนี้ยี่สิบตัวอดีวันนี้ยี่สิบตัวไม่ออกไม่ได้เราก็เลยเช็คไปเรื่อยเช็คไปเรื่อยเพื่อเพิ่มกรงลิงเข้าไป ตรงนี้ผมไม่ไม่ไม่ห่วงนะเพราะว่าตอนนี้ผมมีช่างประจำอยู่พอให้นั่นเสร็จก็ตรงไหนที่มีรอยอุดรูรั่วเนี่ยเราก็ไปร้อยสลิงนะหรือร้อยลวดแล้วหรือบางจุดถ้าเป็นจุดใหญ่เราก็ใช้เครื่องออกขึ้นไปออกแต่ตอนนี้ออกไม่ได้แล้วตอนนี้ตอนขอบกรงเนี่ยมันมีรูเวลาออกไปได้แต่มันก็หลุดออกมาข้างล่างเราก็สั่งให้แล้วว่าเอาตะข่ายไปคุมขอบกรงทั้งหมดทั้งทั้งจุดเลยพอขอบกรงออกหมดปุ๊บลิงก็ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ถึงจะหลุดตรงหลังคาก็อยู่ได้ใต้หลังคาแล้วออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับมีลิงหลุดไปนะแต่เป็นลูกลิงทั้งนั้นนะเลยแจ้งพวกเรารับทราบว่าการเช็คการดูระบบเรามีเจ้าที่ตรวจสอบดูอยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้ตรงนี้ผมไม่ห่วงแล้วเพราะ เก็บกวาดเข้ามาหมดแล้วแต่ณเวลานี้ทำยังไงตรงนี้ทำยังไงว่า เราจะ จบจับครบเนี่ยผมว่าพรุ่งนี้ก็ครบแล้วนะประมาณพันตัวซึ่งกรงเรารับได้ประมาณพันตัวหรืออาจจะเป็นพันห้าสิบพันร้อยอะไรเงี้ยมันจะเต็มนะแต่ลิงอีกมหาศาลเนี่ยตอนเนี้ย ผมเป็นห่วงโรงเรียนพิบูลมากเด็กนักเรียนเรียนอยู่ออกมามันก็แย่งของแย่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วโรงอาหารนี่ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวมันบุกเข้าไปในโรงอาหารหมดแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนเนี้ยไม่เคยบุกเข้าไปเยอะขนาดนี้มันเยอะจริงๆนะแต่พี่บูลก็ถ่ายรูปมามาร้องเรียนอะไรต่างๆผมบอกเดี๋ยวผมขอ พูดคุยกับสสกับทางผู้ว่าการจังหวัดว่าเราจับเนี่ยตอนเนี้ยอยากจะจับได้ไหมผมบอกแค่นี้ปัญหาจับไม่ยากเลยจับวันนี้ก็ได้จับตอนนี้ก็ได้หรือจะจับพรุ่งนี้เช้าได้หมดนะครับ แต่จะเอาไว้ที่ไหนอะคือตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดตรงนี้เพราะตอนนี้งบประมาณที่เราขอจากท่านนายกเศรษฐาไปเนี่ยตอนนี้ยังไม่อนุมัติลงมาถ้าอนุมัติลงมายี่สิบหกล้านเนี่ยเราก็จะแก้ไขว่าขอสร้างกรงไหนก่อนขอสร้างกรงไหนก่อนแล้วก็ ขอ ตรวจรับเป็นเฟสไปแต่ว่ากรงหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะขอตรวจรับ กรงหนึ่งก่อนเพื่อจะรองรับเอาเอาเอาลิงเข้าไปก่อนเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะครับที่ลิงหลุดลิงอะไรเนี่ยมันออกได้เฉพาะลูกลิงตอนนี้อีตรงที่จุดที่หัวมุมเสาเนี่ยที่เป็นหัวเล็กๆในรูเล็กๆเนี่ยเราอุดหมดแล้ว นี่ให้คนเดินหน้ากระดานตรวจเช็คเลยนะแต่ลิงใหญ่ออกไม่ได้ออกได้เฉพาะลิงเล็กเท่านั้นแต่ตอนนี้ลิงเล็กก็น่าจะออกไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเห็นว่าแข็งแรงแล้ววันนี้ก็ปล่อยปล่อยเข้าไปแล้วนะต่อยปล่อยกรงสองกรงสามที่เราทำไว้เนี่ย ก็ปล่อยเข้าไปอีกตอนนี้ก็ทั้งหมดก็เจ็ดเก้าเก้านะเจ็ดเก้าเก้าในตอนนี้ เราเข้าไปทั้งหมดแล้ว แล้วก็เตรียมการว่าจะทำยังไงแล้วก็อาจจะจับลิงวันนี้ตอนเย็นเนี่ยจะจับได้กี่ตัวผมไม่รู้นะครับพรุ่งนี้ข้าวครบแน่นอนเบ็ดเสร็จนะแต่ถามว่าแล้วจะดำเนินงานไงต่อเนี่ยผมก็ยังต้องพูดคุยนะครับบุคคลอะไรที่ลงโซเชียลนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าทางเทศบาลทางผู้ว่าทางสสเนี่ยผมอยู่ยันดึกทุกวันเช้าก็ไปอยู่ ลูกน้องทุกคนเมื่อวานฝนตกลูกน้องก็อยู่นะครับดำเนินการกันนะก็ขอความกรุณานะก็อย่าไปบั่นทอนอะไรเขาเขาทำงานเนี่ยนะเราไม่ได้ทำอะไรเรานอนที่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ไปลงด่าว่าเขาเนี่ยอย่าไปทำเลยนะ คือให้กำลังใจคนที่ทำงานผมขอร้องแค่นี้แหละนะผมและผมก็ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจแล้วกันกำลังใจคนทำงานขอบคุณด้วยแต่คนที่ไม่ให้กำลังใจเลยแต่ไม่เคยทำอะไรเลย แล้วก็นั่งดูทีวีก็พิมพ์ด่าไปอะไรไปเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่าทำเพื่ออะไรก่อนนะเพราะว่าเขา เขาจับลิง การที่เขาจับลิงเขาแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยน่าจะชื่นชมเขาหรือ ขอบคุณเขานะครับไม่ใช่อะไรอะไรก็เนี่ยอย่างลิงหลุดไปพูดส่งเดชวันนี้ลิงหลุดออกมากงไม่ไม่ใช่ก็ผมบอกแล้วลูกลิงมันหลุดหัวมันหลุดออกมาได้หน่อยเดียวเลยแจ้งให้พี่น้องผมมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมบอกแค่นี้ถ้ามีปุ๊บผมชี้แจงให้พี่น้องประชาชนไม่มีปิดเรื่องไม่มีปิดข่าวล้านเปอร์เซ็นต์นะผมเลยแจ้งให้พี่น้องประชาชนนะ การเช็คมีสองอย่างคือคนเช็คกับลิงเช็คนะตอนนี้เก็บเข้ามาหมดแล้วนะครับแต่จะมีเล็ดลอดไปไม่ทางกรมยางก็ไปตรวจสอบก็ยังไม่ได้แจ้งมานะครับแต่ที่ไปหกเจ็ดตัวนั้นเอาเข้าเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็หัวมุมเราทำหมดแล้วนะตอนนี้คนเข้าไปช่วยกันเป็นร้อยคนนะร้อยสี่สิบร้อยสามสิบคนเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรงบประมาณไม่มีอะไรเลยเราต้องจัดการเองทุกอย่างเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะก็ให้กำลังใจว่าอย่าไปจ้องแต่จะทำลายหรือบั่นทอนการทำงานของเขาเพราะตัวเองไม่ได้มาทำนะและข้อเสนอแนะอะไรต่างๆเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เสนอแนะได้ ท่านอาจจะมีความรู้เก่งกับกรมอุทยานหรือมีความรู้เก่งกับนายกหรือมีความรู้เก่งผู้ว่าก็ได้ เพราะพูดมาแต่ละอย่างนี่ บุคคลที่ที่ ระดับสูงทั้งหมดนี่ เหมือนไปด้อยค่าเขาว่าเขา ไม่ได้ไม่ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยมันเสียกำลังใจเขานะครับถ้าคุณอยากจะช่วยคุณมีสมองว่าในการทำมาเสนอแนะดีคุณก็เข้ามาร่วมกันทีครับประชาชนเข้ามาร่วมได้ เข้ามาเลยว่าผมอยากจะทำอย่างนี้ผมว่าแนะอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าแล้วก็การตอบโต้ของกรมอุทยานซึ่งเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะบอกคุณว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ เขาจะแจ้งคุณแต่ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยนอกจากด่าว่าเขาอย่างเดียวเนี่ยหรือด่าว่าผมหรือด่าว่าผู้ว่าด่าว่าสสอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ไม่เกิดประโยชน์แล้วคุณด่าคนทำงาน นะคนที่ทำงานช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ผมผมไม่ไม่เห็นด้วยนะก็ฝากไว้แค่นี้นะก็ ช่วยกันแก้ไขดีกว่าตอนนี้ ทั้งประเทศไทยห้าสิบห้าจังหวัดมีปัญหาเรื่องลิงแต่เราหนักหน่อยแค่นั้นแหละ นะก็ฝากไว้ด้วยผมจะดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องลิงและจะฟื้นฟูเศรษฐกิจลพบุรีให้ดีขึ้นนะ ผมบอกแค่นี้แต่อย่าเพิ่งไปด้อยค่าหรืออย่าเพิ่งไปพูดไอ้นู่นทำไม่ได้ไอ้นี่ทำไม่ได้ลิงทำไม่ได้สรุปแล้วเหลือเวลาตั้งเยอะเลยจบแล้วในลิงนะแต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นแหละนั่นก็ฝากด้วยนะครับว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับเทศบาลให้กับสสให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าอันนี้เป็นกำลังใจสำคัญในการผลักดันให้เราจะสู้ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ